ที่จังหวัดลำพูนนะครับเตรียมยกระดับอุตสาหกรรมภาคเหนือลำพูนครับรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมสู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนางจันทนาวัยยาววัยจมัยอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนพร้อมคณะเยี่ยมชมการดำเนินงานของสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือเตรียมยกระดับรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมภายในจังหวัดสู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือพร้อมมีการเชื่อมโยงผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรายใหญ่ร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการ SME ในจังหวัดและการเจรจากลุ่มธุรกิจการสู่การส่งเสริม Business Matching ให้เกิดการลงทุนมากยิ่งขึ้น โดยจังหวัดเตรียมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคมไฟฟ้าประปาและระบบเทคโนโลยีเพื่อรองรับในการขยายตัวในภาคอุตสาหกรรมครับ
โอกาสนี้ค่ะนางพจนีศิลารัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือร่วมหารือถึงการพัฒนาในการยกระดับและส่งเสริมด้านต่างๆทั้งการส่งเสริมนวัตกรรมการเกษตรการส่งเสริมการใช้วัตถุดิบผลิตภัณฑ์ภายในจังหวัดและสร้างมูลค่าเพิ่มแก่สินค้ารวมถึงบริการเชิงสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาเมืองลำพูนสู่อุตสาหกรรมเชิงนิเวศค่ะ